กูตาบอดกูตาบอด
ป้ากาหลงตาบอดอยู่นะเนี่ย
นี่มองเห็นได้ยังไงอ่ะ
กูตาบอด ตาคือแม่นจังเลย
กูบอดตาใส
แม่งเดินมาแบบไม่มีอะไรกั้น
มึงอยู่เฉยๆ
ครับ
เดี๋ยวแม่กับกูได้เจอกัน แม่
น้อย
ใครทำแม่แม่บอกน้อยมา
ไอเสือกไอเสือกไอเสือก
ไอ้เสือกมาที่กูบอกใครทำแม่แม่
ไอเสือก
มา
น้อย
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
ไปไหนกันอีกแล้ว
ใจเย็นๆก่อนนะ
ใครทำแม่แม่บอกน้อยมาใครทำแม่
ไหน น้อย ไอเสือกไอ
ไอ้เสือก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอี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 บอดอีเวนหาย
เสือก ไอเสือก ไอ
ฟาดไหมเนี่ย
แม่ระแวงมือระแวงตีนลูก
ไปน้อยใจเย็นก่อน
มึงฟังก่อนดิ
น้อยใจเย็นๆฟังแม่ก่อนน้อยฟังแม่กับบ้างน้อยน้อยฟังแม่ลูกอะไรเนี่ยลูกนะเรื่องราวทั้งหมดมันก็มีแค่นี้แหละลูก
ป้า
ไอ้ลูกทรพีคิด
โอ้น้อยแม่มีความสุขกว่าไอ้ไข่มุกอีกลูก ขอบใจมากนะลูกนะที่เติมเต็มแม่ขนาดนี้
เนี่ยไม่ใช่ เหมือนโรงเนี้ยเอามึงมาเพื่อสนองตัณหากูอีก
ไปอยู่ข้างหลังเลยนะน้ำ
น้อยฟังแม่ก่อนลูก
เออ
ไม่ใช่ไอ้เสือกทำแม่
ใช่
คนที่ทำแม่ก็คือกำนันสดลูก
กำลังสดทำแม่เหรอ
เออไม่เชื่อถามถาม
เออ
มึงเล่ามาให้กูฟัง
ไอ้เสือกไอ้เสือกเล่าให้ฟังหน่อยไอ้เสือก
คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ
เสือกมา
ใจเย็นครับคุณน้
เสือกเล่าลูก
คำเก่งจริงๆไม้มือมึงจะไม่รู้เอาไว้ตรงไหนเลยหน้าตัดแขนทิ้ง
เอ๊ะโกรธกูอีกแล้วเครียดกูอีกแล้วเอาเล่าเล่าลูก
เรื่องมัน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้
ำใจเย็นนะใจเย็น
เออน้อยฟังลุงไว้เรื่องทั้งหมดเนี่ยแม่ของเองนะติดหนี้กำนันสดกำนันสดไปทวงเงินที่บ้านแต่แม่เองไม่มีเออมึงจะไปไหนนักหนาเนี่ย เขาที่
มึงก็ปล่อยแม่ไว้สิ
ฮะ
มึงมาเล่าให้กูฟัง
ใครมีโซ่กูล่ามคอแม่มึงดีกว่ามั้ง
เรื่องราวเป็นมาไง
เรื่องราวมาอย่างนี้คือแม่ของมึงเนี่ยติดหนี้กำนันสดไว้
ใจเย็นนะคุณน้ำ
กำนันสดเนี่ยเขาก็เลยไปทวงตังค์แม่มึง แต่ว่าตอนนี้แม่มึงตาบอดจะทำอะไรก็ยาก
ปากกาหลง
โอ้โห
หาที่เจ็ดชั่วโคตรใช่ไหม
จะหมดแล้วลูกโอ๊ย โอ๊ย แม่งเอ้ย
ใครได้เอาโซ่มาล่ามทีที่หาย คือแม่มันติดที่กำนันสดกำนันสดมาทวงเงินแม่มึงไม่มีเงินให้เลยจับแม่มึงเป็นคนใช้ทีเนี้ยชาวบ้านก็ลือกันว่าแม่ของมึงจะจับกำนันสดทำผัวลูกเขาไม่ยอมไล่ตบตีมาทีนี้กูเนี่ยไปช่วยเอาไว้เลยไปตีลูกของกำนันสดกำนันสดมันแค้นที่กูไปตีลูกไม่รู้จะลงกับใครก็เลยเอาน้ำกรดสาดหน้าแม่มึงไง
ทับทิม ทับทิมจ๋า
ทัพทิม
ทับทิมเอง โอ้ยลูก ช่วยแม่ด้วยลูก
เจ้าฟังพี่
โอ้ย
เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงอีกต่อไป แม่กลับไปบ้านเรื่องนี้ฉันจัดการเองพาแม่กลับบ้านไป
ใช่ลูก ไปทับทิม
เจอกันนะป้า
พาแม่กลับบ้านนะลูก
ไปน้อย
เราสามคน ฉันไปเป็นเพื่อน
เออ
ไม่ทิ้งแกหรอก
ไปดี
ลุกไปด้วยกันนะ
คนใจดำมึงไม่ธรรมดา มาสร้างปัญหาดวงตาแม่กู ใจชั่วช้า จะพาใจดวง ไม่มึงก็กูอย่าอยู่เป็นคน
ไปเป็นเพื่อนกูอะ
สุดทุเรศมันเศษเดชชน
มึงแค้นอะไรกูหรือเปล่าเนี่ย
กูจะไม่ทนมึงมาตอกย้ำ คนใจสัตว์ปรับจงไปรับเวรกรรม
อุ้ย กูเจ็บนะเนี่ย
หยุดการกระทำที่ทำหยาบโลน
ไป ไปลุงน้อย
ไป พอความแผนของน้อยมุ่งหน้าไปที่บ้านของกำนันสดครับ เป็นยังไงลูกตอนนี้พ่อกำจัดเสียบน้ำอีกาหลงกับไอ้สดออกจากบ้านไปแล้ว
ถือว่าพ่อทำดีมาก ทุกวันนี้นะฉันรู้สึกว่าสบายหูสบายตาเป็นที่สุดต้องขอบคุณพ่อนะที่ไล่กาหลงไล่กับไอ้เสือกไปฉันสบายใจขึ้นเยอะ
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพ่อ
โอ้
เรียกไอ้สดด้วยหลวงพี่
โอ้โห หมูตื่นหมูตื่น
พวกกูมาแล้ว
ไอ้กำนันสดใจสัตว์
ทำไม
โอ้โหเรียกไอ้สัตว์ด้วย
คนจิตอุบาท วาย ไม่เลื่อมใส จิตใจมึงเสื่อม จะอาจเอื้อม อัดอั้น
ทำไม
เฮ้ยกำนัน
น่าไอ้ชอบตะกวดผู้เล่นจะอวดเก่ง
นะ
จะตัดหัวใส่เข่งอะไรขาย
แน่
เสือกมาสามหาวเงาหัวมึงหายทำมาเป็นยึกใส่เอาฟุ้งสาด
เฮ้ยกำนันบ้านนี้เขามีเสน่ห์
ไอพ่อ
แต่กำนันลิเกอะเขาต้องโกง
ถ้าสู้บอกให้ ไอ้ตายโหง
ว่าไหนกูจับยัดโลกอลักพาน
กูขอกระชาก ไอ้ปากชั่ว
เป็นไรลูก
เฮ้ย มึงมันก็มั่วปากบอก
ทำไม
ให้ส่งพ่อมึงมาสู้
แต่กูไม่ยอม
งั้นมึงเตรียมโดนบอกยมบาล
ทำไมทำไม
วันนี้ไอ้น้อย
ทำไม
กูไม่ถอยแล้วนะ
เชิญมา
กูจะมาเหยียบหน้ากำนัน
เอาสิมึงเข้ามาสิเฮ้ย
ไป
ไอ้ขึ้นมา
เฮ้ย ช่วยไปเลย
มึงขึ้นมา
มึงขึ้นมาดิวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาลงวะ
ไป
มึงมาสิ
เดี๋ยวก่อน ในเรื่องมันมีอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไอ้เสื้อ
เดี๋ยวกูเอง
ไล่ขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า ลุงเสือก
เตือนเตือน เสือก
ลุงเสือก
เสือกโอ้เสือกระวังเสือกโอ้เสือกระวังโอ้เสือก เสือกเสือกโอ้ เสือกโอ้เสือกโอ้โอ้เสือก โอ้เสือกเป็นไงบ้างเสือก
มึงก็ไม่ต้องเสือกเอาลง
กูมีความรู้สึกเหมือนปลาหมอคางดำเสือกอยู่
มึงหลบพวกกูทำไม ไม่ถีบเหมือนเขาอ่ะ
มึงไม่ได้หล่อเหมือนจอมพล
อ๋อใส่แล้วไป
เฮ้ยไอ้สด
โอ้
สู้มันน้อย
ไอ้สดเป็นมันเรียกไอ้สัตว์ครับ
มึงว่ายังไงไอ้น้อย
มึงเล่นลิเกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่วะไอ้สด
อะไร
มึงยิ้มน้อยยิ้มใหญ่วะ
ไอ้กำนันจังไร
อะไรไอ้พ่อ
ให้มันโหดเหี้ยมหน่อย
อะไรไว้น้อย
ไอ้น้อยมึงทำไมวะ เฮ้ยมึงทำไมทำไม มึงมีอะไรอะทำไม
เออยังไงลูกมันมันมันคับไข่เลยลูก
อ้าวก็ทำแบบพ่อไง
เนี่ย
อ๋อ
ก็
นักเลงโนนสูงก็ทำแบบนี้เอาหน่อยเนี่ย
เอาพ่อทำดิ ไอ้น้อยทำไมเว้ยไอ้น้อยมึงมีอะไรหรือเปล่าเออมึงมีปัญหาอะไรมึงขึ้นมาสิวะ
อ๋อ
เออ
โอ้โห อาการเหมือนมึงเบาหวานขึ้นไอ้เวร
เฮ้ยไอ้สด
ว่าไงน้อย
มึงทำให้ตาแม่กูบอดวันนี้กูมาท้ามึงสู้ตัวตัวกูแน่จริงลงมาอย่าหลบลงรูไอ้หน้าตัวเมีย
น้อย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 ไอ้น้อย
น้อยพ่อนี่
อ้าวกราบพ่อท่านครับกูเรียกใคร
ไอ้ปากไม่สิ้นกินน้ำนมเด็กรุ่นราวคราวเดียวอย่างมึงจะมาสู้กับสิงห์อย่างกูเฮ้ยมันไม่สมศักดิ์ศรี เดี๋ยวกูจะส่งตัวแทนกูไปสู้กับมึงนี่มึงต้องสู้กับลูกกูไอ้คุณสมศักดิ์
อ้าว
ศักดิ์
ไอ้พ่อจังไร
อ้าวลูก
ไอ้พ่อที่ผาย
ทำไม
มึงปากเก่งแล้วมึงไปท้ามันแล้วมึงให้กูไปสู้เนี่ยนะ
ไอ้หนูพ่อสู้ไม่เป็นพ่อเป็นแต่เกี้ยวลูก
โอ
โอ้้ย ประสาทจับหมดแล้วสมอง
ไอ้พ่อ
อะไร
ให้มันโหดเหี้ยมเหมือนเมื่อวานหน่อยสิเฮ้ย
พ่อสู้ไม่เป็น
ต้องสู้ดิวะ
กำลังไม่ไหว
เอางี้ พ่อก็รู้ว่าฉันสู้มันไม่ได้
นี่
เออ
แต่พ่อต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมนะ
โอเค
พ่อต้องใช้มือ
กำนันสด เอาอย่างนี้ดีกว่ามึงจะมาสู้กูตัวต่อตัวไหม
เออ
ไอ้สดไอ้สัตว์เอาเนี่ย
ไปเอาคนละกระบอกไหมมึงกับกูเนี่ย
หมายถึงปืนน่ะเหรอ
ผมอยากจะท้า
ข้าวหลาม
จอมพล
ฮะแน่
เราไปสู้ กันบนเตียง
มึงบ้าหรือเปล่าลิเกบ้าอะไรจ้องจะระเบิดขี้
บอกแล้ว ว่ามึงอย่าทิ้งโอกาสให้กู เอาทุกดอกเอาทุกดอก
วันนี้เจ้าภาพหน้าเป็นไข่มุกกูอะ
เอา ถ้ามึงกล้าสู้กับกู
โอ้ดูอารมณ์
เออ
งั้นมึงลงมาคุยกับกูก่อน มา
มึงเรียกใคร
สู้มันมึงน้อย
เรียกมึงนั่นแหละ
ทำไม
ก่อนที่มึงจะสู้กับกูอ่ะ กูอยากให้มึงสาบานต่อหน้าคนดูชาวโคราช
สาบานอะไรวะ
สาบานว่าจะไม่มีการรุมในยามที่ลูกมึงแพ้
เออ
พูดตามกู สิบนิ้ว สาธุ
สาธุ
เอ้ย
สาธุ
ทุ
ผม
ผม
กำนันสด
กำนันสด
จะส่งลูกชาย
จะส่งลูกชาย
ไอ้สมศักดิ์
คุณสมศักดิ์นี่
โอ้ย
ไอ้สมศักดิ์
คุณสมศักดิ์
ไอ้สมศักดิ์
ไอ้เหี้ยสมศักดิ์
กลัวตายนี่หว่า
มาสู้กับไอ้น้อย
มาสู้กับไอ้น้อย
ขอสาบานว่า
ขอสาบานว่า
ถ้าลูกผมแพ้
ถ้าลูกผมแพ้
จะไม่มีการลุม
จะไม่มีการลุม
ไม่มีการช่วย
ไม่มีการช่วย
ถ้าผมช่วย
ถ้าผมช่วย
หรือผมลุม
หรือผมลุม
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีรองเท้า
ท่านมีก้อนหิน
ท่านมีก้อนหิน
เคลี้ยงมาที่หัวผมได้เลย
เคลี้ยงมาที่ไอ้สมศักดิ์ได้เลย
เฮ้ย หัวมึงนี่
คุยเคลี้ยงมาที่หัวผมได้เลย
สาธุ
สาธุ
ขอให้ฉัน
ขอให้ฉัน
ได้จอมพล
ได้จอมพล
หมุนหมุนหมาหมุนหมูหมุน
สาธุ พอมันได้จอมพลคนมันเบาหวานตายครับ
เอาไปลูก
เฮ้ย
จัดการ
พ่อเตรียมตัวด้วยนะ
คุณน้อยสู้ๆนะฉันเป็นกำลังใจให้เสมอ
ห้ามลุมนะเว้ยห้ามลุมนะเว้ย
สู้
ห้ามลุมนะ
พี่ศักดิ์สู้สู้ พี่ศักดิ์สู้สู้พี่ศักดิ์เจ้ ลีลา
ล่อหลอกล่อหลอกล่อหลอก
โอ้ลูกสู้มัน
ล่อหลอกล่อหลอก
พี่ศักดิ์สู้สู้พี่ศักดิ์สู้สู้เฮ้ย น่ารักอ่ะลูกพี่น่ารัก พี่ศักดิ์ โอ้ย
สู้ๆนะ
เอาเลยลูกพี่
อย่าลุมอย่าลุมโอ้โห สุดยอด
น้อยสู้
สู้สู้ลูกผมนะ
น้อยสู้
สู้สู้เขาลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเฮ้ยเฮ้ย
เอาลุกลุก
โอ้
ไอ้เหี้ยโอ้
เฮ้ยเด็กเก็บของ
เด็กๆมาเก็บของ ไอ้น้องเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยว อีดอกอีดอกแรกโดนเลย มาจากตรงไหนวะ
แม่งชิบ โอ้โหนี่ใครนะพีทไอ้พีท ไอ้อากตัญญู ไอ้เจ๊
แล้วคนมามีแต่ลิเกบ้านบารมีทั้งนั้นเลย
ไอ้งามไส้
แน่จริงกูมา
อย่าลุกนะเว้ย
ลูกพี่
ดอกแรกของไอ้รู้ว่าแม่งโดนเลย
เฮ้ยเฮ้ยลูกพี่เฮ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้หนูระวังลูกตักระวังลูกกู
ลูกพี่โอ้โหลูกพี่ ลูกพี่เอาแล้วไชโย ชิบหายเฮ้ย
ชิบหายแล้วไอ้หนูมึงก็มาไอ้ตูเลย
โอ้ย เฮีย มึงก็รู้มึงไอ้ชิบหาย ระวังพี่สอง โอ้ยหลบ
ไอ้เสื้อ
อะไรอ่ะ
มึงเอาของทำอะไรกูได้ยังไง
ไหนของต่ำ
รองเท้าเนี่ยมึงรู้ไหมว่าโต๊ะโคราชเป็นใครกันกับกูด้วย
ทำไมอะของต่ำตรงไหน
เอาอยู่กับพื้นเนี่ย
ของต่ำหาอะไรเมื่อวานมึงใส่ขึ้นเครื่องบินอยู่เลย
ใคร
มึงอย่าคิดเป็นรองเท้าคิดเป็นรองเท้าทีนี้ก็ตีกันตายอะดิ
แล้วมึงกูคิดมันยังไงอ่ะ
อ้าวเนี่ยถ้ามึงเล่นลิเกมึงต้องสมมุติให้เป็น
ทำไม
เนี่ยมึงคิดเป็นรองเท้ามันก็เคืองกันถูกไหมล่ะมึงคิดเป็นอย่างอื่นสิที่ไม่ใช่รองเท้าอ่ะ
เออ คิดว่าเป็นอะไร
อ้าวแล้วแต่มึงเนี่ยมึงคิดเป็นอะไรก็แล้วแต่มึง
กูคิดว่า
เออ
เป็นแป้งพับ พับหน้า
พ่อ ตอนนี้มันไม่ใช่แป้งพับแล้วมันกลับใจแล้ว
เป็นอะไรลูก
มันเป็นฮอนอมมันชื่นใจ
โอ้ โอ้โหเม็ดใหม่ใหญ่กว่าเก่า
มันไม่ใช่รองเท้าพี่เจมส์
อ่าอ่าอะไรให้ดีนะ
อ่าไอดีนะไอดีนะ
มันไม่ มันไม่ใช่รองเท้า
อ่า
เอาเป็นรองเท้าก็ได้เลยนะมันตีกู
เด็กๆเก็บของก่อนเว้ย
เด็กๆมาเก็บของ เร็วๆพีทเร็วพีทลิเกไม่เล่นมาเก็บของกัน
โอ้โหมาแล้ว โอ้โห เดี๋ยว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 ไอ้พี่เดี๋ยวเดี๋ยว คำถามได้ หล่อไหมครับ เขาคือใครครับ
อืม
โอ้เอาวางมือเจ็บไหมโอ้โหไอ้งามไส้ อ้าวไอ้พีทมีลูกแล้วเหรอ
ไม่ใช่
น้องพีทขอบคุณมากครับนี่พีทเป็นเป็นคนเก็บรองเท้าเหรอครับ
ใช่
อ้าวแม่งแยกทางกับลูกเฮ้ย
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงลุมกูนี่หว่า
เออ
แล้วทำไมจะลุมไม่ได้
เอา
ที่นี่มันบ้านกู มึงแน่จริงมึงก็ชีวิตรอดจากบ้านกูให้ได้
เจอกูดีกว่ามึง
ข้ามันลูก
เฮ้ย
พี่ซักสู้สู้
กูว่ามึงเนี่ย ไอพ่อ
มึงเนี่ยกูจะสู้กับมึง
ไอพ่อ
ไม่เอาเดี๋ยวกูสู้ตัวนู้นกูโดนหอมอีกเอาอีกแล้ว ไอ้หนู อย่าทำเขาแรงนะลูก
โอ้ย
อย่าทำเขาแรงนะลูก
พอ
ไอ้นี่ฆ่ามันเลย
ข้ามาแล้วลูกพี่
ฆ่ามัน
ข้ามัน อ้าวลูกเด็ก
เออ เหตุการณ์จะเป็นไปในทุก